สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่นอภักดีฟาร์มครับ บ้านหนองกุงไตตำบลกุมรวมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับ อยู่กับพี่ของหลักเก่าครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะพบพอเก่าเลยค่ะนงรักน้องภักดีฟาร์มค่ะบ้านหนองกุงใต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
มื่อนี้มีมาฝากจากตัวครับหลาย
มีตัวผู้สองตัวค่ะ แล้วก็ตัวแม่สาวน้อยค่ะหลายมีเผือกมีดำค่ะ
รอติดตามชมให้จบคลิปครับมีตั้งแต่ราคาหลักหมื่น
ค่ะมีตัวเผือกราคาเบาๆค่ะลักหมื่นลักหมื่นค่ะ
มีแต่หลักหมื่นเบาๆครับ ตัวนี้รอเลย รอเลยครับนี่ไรอย่างไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกไส้สร้างอุดรค่ะอายุเพิ่นกะสิบห้าเดือนนะคะตัวนี้
สิบห้าเดือน
ค่ะ
นี่ครับเบื้องท้ายเบื้องหาง
ค่ะ
ใครดีหางยาวหางลามเลย
สูงร้อยสี่สิบค่ะตัวนี้
สิบห้าเดือนสูงร้อยสี่สิบอ้าวยก
ค่ะ
กระดูกแข้งขาดีใหญ่
ค่ะ
อ่างหนาลึกผิวดีผิวสวยสีออกดอกแล้ว
เล็บสวยค่ะเล็บสวยกลมกิ๊กขาใหญ่ค่ะ
นี่ครับ ขาใหญ่ดูกใหญ่
ค่ะ
เล็บสวยเข้มว่าเล็บสวยแต่เขาหยาวสูงบ่เป็นอย่างครับคือสวยคือสวยแหละครับ
ค่ะ
กำไรขาดขาซี่ขางครับตัวนี้ ลำเนื้อลำโตแบบลำคิงเพิ่นเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ นี่ครับเบื้องท้ายเบื้องหาง ไข่ใหญ่ไข่ยาว
เมียนค่ะ ลำตัวดี
โอ้รอเหรอครับตัวนี้ เอาย่างแล้วครับ ย่างให้เบิ้ง ผู้ใดหาไป คุ้มฝูงจับสัตว์เลี้ยงล้ออายุ รับงานผสมได้ครับตัวนี้ เอกสารใบเกิดครบนะพี่เนาะ
แม่นค่ะเอกสารใบเกิดครบมาลูกมา
นี่ครับโอ้โหนี่ครับเดี๋ยวยืนหันละ
บุ้ยพูดอะ
กระดูกแข้งขาหาหมองเทียบเทียบจังน้อย
แข้งขาใหญ่
ขอไปพื้นที่เขาหยาลม หยากระไร
หญ้ากันยาวห่วง มาลูกมาพี่
เมื่อนั้นคุณแม่ทั้ง ทางโทรมันถามหยาพันในนี่ครับมาเอาเด้อครับน้ำพี่น้องหลักนี่เป็นขายกิโลละจักบาทจังโทรสอบถามเอา
กิโลละห้าบาท
นี่โอ้รอ
นี่ค่ะ
ตาแต้มแจ่มจำคออ่องคอผูกโบเอิกหมักเผาหนาหนา โตหนาโตตันโตดีเบิ้งอัตลักษณ์หน้าตาทางเขาเปิดกว้าง
เพื่อนนี่สูงร้อยสี่สิบค่ะเปิดไว้ห้าหมื่นเก้า
หาหมื่นเก้าเท่านั้นครับ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ถือว่ารอเราก็สมราคาเลยครับ
ค่ะเป็นพ่อพันธุ์ ไว้คุ้มฝูงได้สบายเลยค่ะ
เขาไปคุ้มฝูงไปรับจ้างเลยครับมันรอไหมครับมันรอ
เพิ่นหูเพิ่นเชื่องเพิ่นนี่
อืม
ค่ะ
สิบห้าเดือน
หูหูเชื่องเชื่อง หน้าเขาเพิ่นก็
นี่ครับ
นี่ค่ะ
โค้นเขาใหญ่เขาจับเหลี่ยมครับสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเดือนเขาก็จะเริ่มขึ้นเหลี่ยม
แมน แมนค่ะนี่
ประมาณนี้แหละครับ
นี่
ผู้ใดมักหาโยโตนี่เลยครับแนะนำเลยครับบ่แพงครับ โหเชื่องดีพร้อมบน
หางนี่ก็ล่ามเป็นผัวเลยเลย ลูก
นี่ครับ
พูดแล้วพูดอ่ะ เนาะ
เอาครับตัวต่อไปเลยครับ
โค่นหาง ก็ใหญ่
ครับพี่ตัวที่สองเขา
ตัวที่สองเป็นผู้น้อยผู้ล่อค่ะอายุเพิ่นก็จะประมาณใกล้จะฮอดปีเลยเด้ค่ะ ค่ะโค่นเขาใหญ่บ้านได้จับเหลี่ยมหรอกค่ะ
เขากลมเขาม้นอยู่
ค่ะ
ลูกทางไหนครับนี่
ลูกเจ้าขุมทรัพย์
เจ้าขุมทรัพย์
ค่ะ ค่ะเป็นพ่อเผือกนี่แหละค่ะ
เป็นพ่อเผือกกันเนาะ
ค่ะ
มีใบเกิดไหมครับตัวนี้
มีค่ะ ตัวนี้
อายุจากเข่าปีเพราะว่า
เพิ่นสูงร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามขาดน้ำเลี้ยงยังน้อยครับบอกตรงเลยขาดน้ำเลี้ยงยังน้อย
ค่ะ แม่นค่ะแต่ว่านี่ผีผิวนี่จ้ว
ขาวแบบเผือกไฟ
ค่ะ
ขาวเผือกไฟ
เอาไว้ไปเป็นพ่อพันธุ์เนี่ยค่ะตัวนี้
ก็ถือว่าตัวอ้างตัวอ้างตัวเลือกดีแต่แค่ว่าขาดน้ำเลี้ยงเท่านั้น
ค่ะ
เพิ่นก็ยานมมาแล้วก็สิเลี้ยงขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยแต่ว่าลำเนื้อลำโตยาวอ้างหนาเลือกดี ที่ที่ดีนั่นคือหน้าตาทางเขาเพิ่นเนาะพี่เนาะ
แมนแมนหน้าหน้าเขาเปิด
เอามาเบิ่งเลยครับรอเลย
หน้าเขาเปิดค้นเขาไง
ยก ยกหน้าครับ
ใจเพิ่งดู
ยกให้พ่อแม่น้องเขาเบิ่งพูดนะครับหน้าตาทางเขา
มาดิ
เดินมาอีกครับ
ตัวนี้กะ เปิดบ่แพงดอก เศร้าสอง
สองหมื่นสองพันครับ
แมนค่ะ
ยกหน้าขึ้นครับเดี๋ยวเบิ่งทางเขา
นี่นี่ลูกนี่นี่นี่
อืมนี่ครับ
เอา
เห็นไหมครับหน้าตาเพิ่น
หน้าตาเพิ่นก็รอดีเด้เพิ่นต้น
รอเลยนะครับ
สีผิวเพิ่นน่ะ นี่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเอาพ่อพันธุ์จับสัตว์
สายอนุรักษ์เขาเอาไปเป็นพ่อพันธุ์จับสัตว์ก็ได้หรือสีเขาเลี้ยงอนุรักษ์
เนาะ แมน แมนเพราะว่าเพิ่นนี่ยังจอยอยู่นี่นี่
เลี้ยงสวยงามก็ได้ครับ พัฒนาสายเผือกอย่างเดียวเลยก็ได้ครับ
เพิ่นนี่กว้างอันเพิ่นนี่จะอ้วนอยู่เด้โครงสร้าง
สีอ้วนอยู่ครับเพราะว่ากระดูกมันใหญ่
เออโครงสร้างเพิ่นกว้างอยู่
เราเพิ่นกับเนื้อหนังเพิ่นบ่ได้ตึงนี่ครับแต่แค่ว่าเพิ่นขาดน้ำเลี้ยงแต่หนังเพิ่นหลวม
นี่ พูดอะ
หนังเพิ่นหลวมอยู่
โครงสร้างเพิ่นใหญ่อยู่
เอาไปใส่หญ้าใส่อาหารทายพยาธิจังหน่อยยาบำรุง
ค่ะ
ตัดเลยเหรอครับเพราะว่าควายอายุหน่อยอยู่
แม่นท่านได้พ่อปี
โอเคครับพี่ตัวไปนะครับ
เว้ย
ครับพี่ตัวที่สามเนาะไล่เยียนเลยครับ
ตัวที่สามนี่เป็นสาวน้อยค่ะสายไทยพัฒนาเฮานี่แหละค่ะ
นะพูดได้อ้างหนา
ค่ะอ้างนะค่ะเพิ่นจะพ่อปีแล้วเด้เพิ่นสูงร้อยยี่สิบสามค่ะ
สายพัฒนา
ค่ะนี่ลำตัวเงา
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน
ค่ะ
ยางเนี่ย
คู่คู่นี้ว่าจะเปิด สี่หมื่นห้าค่ะสองตัวนี่ค่ะ ค่ะ
ตัวเมียทั้งสองสิ
แมนค่ะตัวแมงสองค่ะนี่นี่นี่ตัวหนึ่งมันจะหางดอกเด้ตัวคุณจะหางดอกตัวนี้ตัวนี้คือไม่มีตำหนิค่ะ ค่ะ
สามคือบ่มีตำหนิ
แมนค่ะตัวดำดำนี่นี่สีดำนี่ ตัวสีดำนี่บ่มีตำหนิอีหยัง ค่ะ นี่ตัวนี้ค่ะ
ตัวหางดอกมั้ย
เออ ขายยกคู่เลยค่ะหาเป็นตัวก็ได้ เป็นตัวกับตัวละสองหมื่นห้า
โตละสองหมื่นห้ายกคู่เอาสี่หมื่นห้าพอ
แม่นยกคู่สี่หมื่นห้าถ้าเอาสองตัว
โตต่อกันเลยครับนี่
นี่ค่ะ
ของเดียวกัน
แม่นค่ะ กล้วยคอกเดียว
เอาตัวนั้นครับตัวนั้นเออ
หาลูกมาพี่พวกมาพี่เออนี่ นี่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 ค่ะ นี่ค่ะค่ะ
ดีขึ้นอะไรติดแค่ว่าตัวที่เขาเนี่ยหางดอก
ค่ะนี่ค่ะ นี่มันจะเป็น
ดำจังหน่อย
เป็นเออตัวหนึ่งหันสีดำตัวหนึ่งสีดอกเหล้า
ดอกเล้าจังหน่อย
ค่ะ
หน่อยก็ได้ผัดส่วน
ค่ะไว้หน่อยว่างปีนี่ละค่ะ
สายบ้านๆเขาสายพานาเขาจะได้อ้าง ได้อ้างได้ลึกได้เงา
ค่ะ สองตัวนี้สี่หมื่นห้าค่ะ ค่ะเท้าตัวเดียวสองตัวละสองตัวละสองหมื่นห้าค่ะตัวเดียว ค่ะ มาลูกมายังโซ่พี่น้องเขาเบิ้ง แมน นี่มันหูหูได้เพิ่นต้นนี่ ผู้ใดเจ้าเบิ้งแน่ผู้ใดผู้ใด ผู้ใด
หน้าตาทางเขาถือว่าพันธุกรรมมา
หยุดลูกหยุดนั่น
พันธุกรรมมาดีเลย
เออ
แต่ว่าเขาบ่ทันได้พัฒนาใส่ใบใส่หลอด
นี่ค่ะ
โคมเผือก ตัวที่ไหนเขาพูดว่าเนี่ย เอาเป็นว่าโคมเผือก
ค่ะ
โคมเผือกตัวเมียป่ะพี่
ตัวเมียทั้งสองเลยค่ะก้มเผือกตัวนี้
คอกเดียวกันป่ะครับ
ค่ะคอกเดียวกันค่ะ
เป็นอย่างยังว่าคอกเดียวกันที่ว่าเบิ้งจากการเลี้ยงครับสีผิวเพิ่น
<laughs>
อันนี้ต้อง ต้องให้อธิบายจังน้อยเพิ่นเป็นกล้วยเผือกฝ่ายละ
เผือกสะอาดเลยค่ะ
แต่ว่าแดงเนี่ยแดงน่ะแดงขน
เผือกสะอาดค่ะตัวนี้
สะอาดพร้อมแต่ไอแดงน่ะคือแดงขนต้องสังเกตนะครับแดงขนอาจจะเป็นการเลี้ยงการนอนน้ำสำคัญสุด
ค่ะ ค่ะเพิ่นนอนน้ำนอนน้ำเหลือง
นอนน้ำเหลืองหนองน้ำเหลืองน้ำแดง
ค่ะ
เพราะว่าเบื้องลำโตเพิ่นน่ะเพิ่นเป็นเผือกชมพู
ค่ะเสือชมพู่ค่ะอาบน้ำให้แล้ว
เผือกชมพูพอมาอยู่พออยู่พออยู่น้ำพี่น้องหลักนี่นะครับเริ่มใสขึ้น
ใส่กิ๊ก เออมาอยู่
อันนี้อยู่แค่มือสองมือนะแต่ลองอยู่
เออมาอยู่สองมือหนึ่งใส่กิ๊ก
เป็นอาทิตย์นี่น่าจะใสดีเอาเบื้องหน้าครับเบื้องหน้า
เบื้องหน้าเพิ่นแน่พุ่นน่ะ
เพราะว่าเข้าโค้งหน้าเพิ่นก็เริ่มจางออกแล้ว
นี่จมูกชมพู่กิ๊กเลยแน่พุ่น
นี่ชมพูเหรอครับนี่
แน่พุ่น <laughs>
อายุประมาณจักปีพี่ครูนี่
อายุเพิ่นเก้าเดือนค่ะ
เก้าเดือน
ค่ะ
เขาพ้นขึ้นเลื่อนไปขึ้นเลี่ยมไป
บ่แล้วเขากลุ่มๆกิ๊กนี่แล้ว เออ
เอาว่าสายอนุรักษ์ครับห้ามพลาด
ค่ะ
เอาไปนอนน้ำสะอาดสะอาดจังน้อยหรืออาบน้ำแชมพูอาบน้ำกอกเขานี่ก็ได้ครับ
แม่นค่ะนี่
อีกจักอาทิตย์จักเดือนผัดขนผัดผิวไป
มึงแน่หนูใส่กิ๊กมึงแน่หุ่น ตันจือลือ
เอายางแล้วครับยางรถ
ค่ะ
น้ำเนื้อน้ำโตดีอยู่แต่ผิดตรงกันขนพันแดง
ควมนี่เพิ่นก็เอิ้นสูงร้อยยี่สิบขึ้นคู่ตัวค่ะ
ร้อยยี่สิบขึ้น
ค่ะ
ตัวแม่
ค่ะ
ทั้งสอง
โคมนี่เปิดไว้ที่ห้าหมื่นห้านะคะโคมนี่
หามื่นหาครับยกคู่
ยกคู่ด้วยค่ะ
แยกโตเท่าไหร่ครับนี่
แยกตัวละสองหมื่นเก้าค่ะ
สองหมื่นเก้า
ค่ะ
อ่ายกคู่หามื่นหาครับต่อรองได้อีก
ค่ะต่อรองได้อีกนิดหน่อยนี่
สายอนุรักษ์เดี๋ยวผมสิแนะนำสายอนุรักษ์
เอาไป เอาไปตั้งฟาร์มกล้วยเผือกนะคะนะพ่อพันธุ์
เออนี่ จุงมาหาครับมีพอพันเอาเหรียญน้ำจ้อย
<laughs> นี่นี่พ่อพันธุ์ค่ะนี่นี่พ่อ
พอพันตัวเที่ยวไทย ก้อนมังหันละ อ่าเที่ยวไทยอัน
นี่ค่ะ
ตัวบางก้อนหนาสองตัวนี่แหละครับ
นี่ค่ะ
แนะนำไปเลี้ยงยกโค้มไปเลยครับยกสามไปเลย
ค่ะนี่มีสามตัวค่ะ พ่อพันธุ์ก็เปิด
พอพันตัวนี้ว่าหันเอาเปิดเท่าไหร่สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองค่ะ
ยกไปรถครับนี่สามตัวเจ็ดหมื่นผมต่อให้เลยครับเนี่ย
ค่ะ เออ
เพราะว่าสองตัวเมียนี่เพิ่นกับคอกเดียวกันตัวนั้นกับโยมพี่น้องหลักอยู่แล้วหันเอาไปเทียเดียวมันคุ้มค่าตรงไหนดีครับคุ้มค่าเฮาซื้อหลายเฮาต่อได้หลายแล้วค่าขนส่งอ่ะมันเทียเดียว
ค่ะ แมน ค่ะ
หันลองซื้อเทียละโตค่าขนส่งอยู่นี่ตกไปบ่หลุดตั้งหกพันนี่ครับ
แมนแมนค่ะ ค่าขนส่งมันก็แพงเนาะ
ค่าขนส่งซื้อควายน้อยได้โตหนึงพุ่นนะครับ
นี่ค่ะเผือกสะอาดใสจมูกใสกิ๊ก
หันโยกไปนี่ก็คือค่าขนส่งมันเทียเดียวจบครับ
ค่ะ
อืมค่าขนส่งเทียเดียวจบแล้วมันเป็นควายอยู่น้ำกันสีใหญ่พร้อมกันแล้วมันเป็นตะเบิงครับมันมันเป็นฝูงควายเผือก
ค่ะ
จักหน่อยสองตัวเผือกชมพูนี่ก็จะใสออก
นี่ใสออกเลยเด้นี่คือยุสองมือนึงใสกิ๊กเลยนี่
เริ่มใสออกแล้วครับ อืม
ไม่ได้พูด
เป็นไดครับจับผู้เดียวสามตัวสองตัว
<laughs>
เอา เอาครับพี่เขามีอีกวะ
มีมี
เอาครับตัวต่อไปแล้วครับ
ค่ะค่ะ
พี่โคมที่หาเขา
ค่ะคมที่หานี่เป็นแม่ลูกเด้อค่ะ
ชุดแม่ลูก
แม่ ค่ะแม่มันสูงร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะลูกลูกผูค่ะ แม่นี่ตัวท้องแล้วค่ะพร้อมที่จะผสมมือแรงนี่แหละค่ะ
มือเลี้ยงจัดให้ก็พอเผือกประจำฟาร์มเขา
ค่ะพ่อเพื่อประจำฟาร์มเขาเลยค่ะ
หมอมาตรวจเมื่อกี้ครับเมื่อกี้ผมอยู่นี่แหละครับ
ค่ะ
รังไข่โอเคพร้อมผสมเย็นนี่เลยครับ
ค่ะรอบผสมมือแรงนี่แหละค่ะ
หมอเพิ่งกลับเมื่อกี้ครับหมอบอยเพิ่งกลับเมื่อกี้
ค่ะ
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ
ร้อยสี่สิบเอ็ดหรือว่าเป็นควายโค้งสร้างลำเนื้อลำตัวยาว
ค่ะ
สายพันธุ์นาเขาเลยครับ เดี๋ยวเขาใส่กับพอพันธุ์เผือกใหญ่เขาสูงร้อยห้าสิบห้าให้แรงนี่เลยครับ
ค่ะ แม่ลูกคู่นี่ก็เปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดค่ะ
ห้าหมื่นเจ็ด
แม่นค่ะ
ผสมให้พร้อม
แม่นค่ะ
เว้ย
ค่าผสมก็สามพันผลได้เพิ่น
ฉีดฝุ่น แมนครับปกติก็คือเขารับผสมอยู่แล้วครับเขารับผสมในในข้อขันแจ้มากับสองพัน รับประกันติดแต่ถ้าออกนอกพื้นที่กับสามพันครับพอพันเผือกไง
ค่ะ ค่ะ
มีในคลิปก้อนๆครับ แต่โคมนี่แม่ลูกผู้
ค่ะ
แม่พร้อมผสมแรงนี่
ค่ะ เปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ด
หาหมื่นเจ็ดลูกจักเดือนครับพี่ประมาณจักเดือน
ค่ะ ลูกเพิ่นได้ สี่ห้าเดือนเลยเด้
สี่หาเดือนถือว่า พอดีครับเพราะว่าแม่เพิ่นขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วขึ้นไว้ก็พอดีครับท่านกินท่านใส่
ค่ะ ตรวจท้องแล้ว
ผสมพอพันให้ผมว่าคุ้มเลยครับเพราะว่าค่าผสมเขาก็หลายพันอยู่
ค่ะ
เราก็โอกาสติดสูงเขาผสมจริง
ค่ะผสมจริงเลยค่ะ
แล้วเขาตรวจรังไข่ให้ทุกอย่างก่อนที่ผสมกับเขาเอิ้นหมอมาเช็ค ให้ว่าพร้อมขึ้นพร้อมผสมบ่
พร้อมผสมแล้ว
อันนี้ก็คือว่าโอเคครับหมอกลับไปเมื่อกี้ว่า มือเลี้ยงใส่ได้เลยครับนี่เนี่ยครับเพื่อความชัดเจน
ค่ะ นี่ย่างงามเลย
งามครับหน้าตาหน้าเขาเปิดครับตัวนี้หน้าเขาทั้งเขาดี
สูงค่ะตัวนี้คุณ
โค้งสร้างสูงใหญ่กระดูกใหญ่ดี ครับพี่ตัวต่อไปนะครับ พี่สุดท้ายเขาตัวสุดท้ายเขา
ค่ะตัวสุดท้ายเป็น แม่แยกลูกค่ะแม่เผือก ตัวนี้ก็ล่อผสมอยู่ค่ะตัวนี้
ล้อผสม
ค่ะสูงร้อยยี่สิบห้าตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นเก้าค่ะ
โอ้สองหมื่นเก้า
ค่ะมะเผือกอยู่นี่ก็ไล่บี้อยู่หมื่น
ผสมจักเทียไปพี่ตั้งแต่ยุคของเขา
มือเริ่ม กำลังเริ่มไล่บี้กันอยู่ค่ะมันเริ่มพร้อมจะผสมแล้ว
ขึ้นไป เดี๋ยวล้อล้อถ้าผู้ใดผู้ใด
ค่ะ
ผู้ใดมักน้ำ
ค่ะ
สิฝากไว้ผสมก้อนก็คุยกันไว้ครับ
ค่ะได้ได้
สิสิขึ้นไว้ไว้แหละครับเพราะว่า
แม่นค่ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เออเพราะว่าแยกลูกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
ตัวนี้หัน ค่ะแยกลูกมาได้สักพักหนึ่ง
ถ้าผู้ใดซื้อผู้ใดซื้อมือนี้ มันมัดจำไว้เออก็บอกครับพี่ของหลักฝากเลี้ยงไว้จักผสมให้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะมันก็เริ่มขึ้นแล้วนี่ตัวนี้
เดี๋ยวผสมให้ให้พี่น้องหลักผสมให้ฟรีเลยครับ ให้พี่น้องหลักผสมให้ฟรีเลยแต่แค่ว่าเขาเขาตกลงซื้อกันซื้อขายกันแล้วก็โอนเงินมัดจำไว้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนค่าผสม
แมน ตัวนี้หางลามมึงเนี่ยพุ่นน่ะ
ส่วนค่าผสมคือผสมให้ฟรีครับ
พุ่นอะเพื่อนเอ้ยสองหมื่นเก้าเด้อค่ะ
สองหมื่นเก้าพันครับ
ค่ะ ตัวนี้
ผู้ใดอยากเอาไปผสมเองก็ได้ครับต่อรองราคาได้ความส่งก็เอาไปผสมเองก็ได้ครับ
หางลาม ผสมเองก็ได้ค่ะ
แต่ผมอยากให้ผสมอยู่นี่ครับเพอเผือกใหญ่ใหญ่หรือ หมอมาบางหันก็ยังชมเลยว่าหน้าเขาทั้งเขาเปิดกว้างดีในเขตอำเภอชื่นชมเขา บ่ว่าเชียร์หรอกครับผมกับว่าพ่อพันธุ์ของพี่น้องหลักควายเผือกตัวนี้
แม่นค่ะสูงร้อยห้าห้าพุ่นเนาะ
หนึ่งเดียวครับหนึ่งเดียวในเขตอำเภอชื่นชมครับ
อืม
แต่เขาโปรโมทดีๆถ่ายรูปดีๆ
ว่างามอยู่ดิ
คือผมกับว่า พี่น้องเขาก็สิมักน้ำไหลครับแต่นี่เขาท่านมีเวลาเห็ดส่วนโตสำหรับ
ค่ะ
โชว์พ่อพันธุ์สักมือว่างๆผมจะจะเข้ามาถ่ายอยู่ครับถ่ายโชว์พ่อพันธุ์เขาเพราะว่าผมอยากให้พ่อพี่น้องเกษตรกรได้ได้พ่อพันธุ์ดีโตดีๆเมียนผมอยากให้ได้พ่อพันธุ์ดีๆผู้มองหาควายเผือกยังท่านในหูว่ามีอยู่อำเภอชื่นชมเขาเคยจะทายรวมกันหลายๆโต
แม่นพอพันธุ์สายแก้วฟ้าไหมค่ะ อืม ค่ะ
มันท่านชัดเจน เนี่ยครับ
นี่สายแก้วฟ้า
มื้อนี้ครับ เบิดทุกโตครบทุกโตเนาะพี่เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
มักโตใดโทรมาสอบถามต่อรองรูปถ่ายผมถ่ายเก็บให้ทุกโตการรับประกันตำหนิกับสากลคือเก่าครับ
แม่นค่ะ
ต่อรองใดคือเก่าพูดคุยได้เบิดทุกโตครับมีงบเท่าไหร่
ตัวรองได้ราคา อืม
นี่ครับ
เอาไปเลี้ยง ใส่หญ้าดีๆ
นี่ครับ
เนาะ
โอเคครับพี่มื้อนี้ก็
เพิ่นก็หูเด้
ฝากเบอร์โทรก่อนครับเบอร์โทรกับสถานที่ตั้งเขา
ค่ะเบอร์โทรศูนย์หกห้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ไล่เบอร์นี่แหละค่ะ
ครับ
นงลักษ์ภักดีฟาร์มบ้านหนองกุงใต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
มาเบิ่งอยู่คอกครับเดี๋ยวผมสิมื้อนี้ผมสิขอแพนเบิ่งจังน้อยเพราะว่ามีแม่ เอฟ ซี เพิ่นถามเรื่องหญ้าเนาะครับ ขออนุญาตจังน้อย
อืม
นี่ครับนี่ก็คือ อ่าระบบของพี่น้องหลักนะครับฟาร์มก็อยู่ทั้งนี้
อืม
ระบบแทงน้ำส่วนหญ้าทั้งนี้ข้างหลังเขาเห็นเขียวๆขึ้นอย่างนี้
หญ้าในกับแพงโกลาค่ะข้างหลังเจ้ากับหญ้าในเนี่ยนะ
หญ้าใน พี่น้องเขาสนใจอยากได้พันหญ้าพี่ขายยังไงครับ
กิโลละห้าบาทค่ะ
โลละห้าบาทครับหรือ
ค่ะหญ้าใน
เอารถมาใส่เลยเต็มรถเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึง นี่ครับทั้งนี้กับหญ้า
ไว้ให้กล้วยกินแน่นี่ล่ะ
แปลงหญ้า นี่ครับเบิ้งครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ้งเพราะว่าหลายคน หลายคนอยากเห็ดน้ำครับอยากเห็ดน้ำอยากเบิ้งน้ำอยากทำตามเป็นตัวอย่าง นี่ครับระบบแผงโซลาร์เซลล์เปิดจอยักบาทครับพี่เนี่ย
จอหกหมื่นพุ่นเด้
รวมถึงแผงเนาะ
แม่น
สามแผง
แม่นค่ะรวมเบิดเลย
หกนิ้ววะฮะ
โอ้หลายอยู่
หก อ่าทอทอใส่หกนิ้วเนาะ
หลายอยู่ ประมาณนี้มั้งหรือจังใดบุ
ประมาณนี้ครับเพราะมันทอไง น้ำบ่ขาดเนาะพี่เนาะตั้งแต่จอมา
น้ำบ่ขาดจักเทีย น้ำนี่บ่ขาดจักเทีย
เพราะว่า เพิ่นก็รับประกันล่ะครับรับประกัน
ค่ะ
บ่ออกบ่เอาเงิน นี่ครับ
มันอันนั้นอยู่มันไหลดีอยู่
อ่าเดี๋ยวพี่อันให้เบิ้งทั้งเบิดครับนี่ระบบแปลงหญ้าระบบการดูแลรักษาทั้งนั้นจะเป็น
เป็นสระเป็นสระน้ำ
สาน้ำ สาน้ำ
ให้ควายลงนอนนี่แหละ
ให้ควายลงนอนครับ
อืม
ขุดลอกไม้ครับเพื่อน้ำที่มันดี อ่าถ้าน้ำแดงๆแนะนำให้เปล่งออก
ค่ะเปลี่ยนน้ำใหม่เปลี่ยนน้ำใหม่เบิด
อ่านี่ครับ
บ่ให้เอาน้ำเก่าเอาน้ำใหม่ตลอด
นี่เฟียงนี่คือเหลือเหลือคอกนี่ครับนี่
<laughs>
นี่คือเหลือคอก
เหลือขอไว้กล้วยกิน
เหลือคอกนี่ครับระบบฟาร์มทั้งนี้ไก่มีอยู่สองโรงเรือนใหญ่ๆสองโรงเรือนใหญ่ๆเนี่ยครับผู้ใดอยากเฮ็ดตามเบิ้งเป็นตัวอย่างเบิ้งได้ครับเบิ้งโทรสอบถามได้ว่าเขาสมควรเลี้ยงจังไดเฮ็ดจังไดโทรเข้ามาปรึกษากันอยากได้พันธุ์หญ้าอยากเลี้ยงแบบใดเฮ็ดจังไดระบบจัดการจังไดเขาพูดคุยครับว่าว่าบ่ซื้อบ่ขายบ่เป็นหยังครับโทรเข้ามาเล่นมาพูดคุยนะครับ
แม่นค่ะ ได้เบิดค่ะ
นี่ครับโอเคครับ
จะเบิ่งข่อยสบายหลายจนอวดอ่ะ
<laughs> ขายดีขายดีมันหมานครับ
<laughs> ว่าได้ว่าได้ตัดหญ้ายากแหมหญ้าปลูกไว้ดีแล้ว
นี่ครับ เมียนครับ
มันก็เลยสบาย
เมียนครับมันอยู่นี่ปล่อยมากะวางเอามาผูกไว้นี่
มันสบายเนาะ
เออถึงเวลาก็เอาไปนอนน้ำแล้วก็เข้าคอกช่วงสี่หาโมงเช้าหอดแล้งไก่เพิ่นนอนบ่ายสามบ่ายสี่เอาออกอีกแค่นั้นแหละครับเข้าคอกย้ำแล้งกับหัวอาหารแน่นิดหน่อยบำรุงแค่นั้นแหละครับไม่ได้เลี้ยงอย่างไรครับ
อืม แม่นเขาตัดหญ้าให้กิน ค่ะ พูดเบิ่งแน่พุ่น
ครับผมวันนี้ก็ฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์ไว้ตามเป็นกำลังใจกันท้ายคลิปครับขอบคุณพี่ของหลักครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ